สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปรับแสงหน้าจอนะครับ Notebook Dell สัญญาบหกสองทับหกห้านะครับผมไปดูกันเลยนะครับอ่าอันดับแรกเลยมาดูที่ปุ่มลัดก่อนนะครับ ปุ่มลัดตรงคีย์บอร์ดก็คืออ่าปุ่ม เอฟ หก กับ เอฟ เจ็ด นะครับ ลองเลือกปรับลดดูนะครับ จะมี scroll bar ให้ขึ้นลงให้ดูนะครับอ่า เอฟ หก กับ เอฟ เจ็ด นะครับอ่าลองไปทดสอบกันดู ขั้นตอนต่อไปอ่ามาพิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Intel Graphics นะครับ จะมีข้อความปรากฏอยู่ด้านบน คลิกเลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้มาเลือกเมนู Display อ่ามาแล้วนะครับ คลิก Color ครับผมอ่าจะมีฟังก์ชันด้านล่างนะครับ สถานะครั้งแรกจะเป็น All Color ก็คือปรับทุกเฉดสีนะครับ บนหน้าจอของเรา ลองเลื่อน scroll bar ดู หรือจะเป็นโหมด อาร์ จี บี นะครับ ก็เป็นการปรับเฉพาะสีครับ สีแดง อ่า หรือว่าจะเป็นสีฟ้า โหมดสีฟ้านะครับ หรือโหมดสีเขียว ถ้าโอเคก็ปิดไปได้เลย แต่ถ้าไม่โอเคกด Restore นะครับ อ่าวิธีต่อไป วิธีต่อไปนะครับ คลิกขวาที่หน้าจอนะครับ เลือก Display Setting อ่า อันนี้จะเป็นโหมดของ Night Light นะครับ เพื่อถนอมสายตา อ่า คลิกเปิดนะครับ แล้วมาเลือกตรง scroll bar ด้านล่างครับ อ่า ก็จะเป็นโหมดถนอมสายตานะครับ ลองปรับตามความชอบใจนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ